มาดูการตั้งค่า Chromakey ของ RGB MINI+ นะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ต้องเอา LAN ของ network ภายในเข้ามาเสียบนะครับ ที่ช่อง LAN ตรงนี้นะครับ แล้วก็เซตค่า IP ของตัว RGB ให้อยู่ในวง network เดียวกันที่เราจะใช้งานนะครับ กดเมนู นะครับ แล้วก็ใช้จอยเลื่อนไปที่หัวข้อ IP setting ครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถ Fix IP ก็ได้ครับ Default ก็จะเป็นการ Fix IP ไว้นะครับ หรือเราจะเลือกให้เป็น DHCP เพื่อดึง IP จาก Network ของเรามาใช้งานได้ จากนั้นเมื่อติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการเปิดโปรแกรม ขึ้นมานะครับ กด Search จะพบว่า มี RGB Mini ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ที่จะใช้งานเนี่ยก็คือจะเป็น ตัวที่ 3 ครับ ส่วน 2 ตัวบนจะเป็น demo ซึ่งอันนี้ไม่ใช่นะครับ ให้เรามาเลือกที่ตัว ที่ 3 ตัวนี้ครับ กด 1 ครั้งครับ ไปที่ปุ่มเซตนะครับ แล้วก็เลือก Chromakey On ตรงนี้นะครับ จากนั้น เลือกสีที่เป็นพื้น หลังที่เราใช้งานก็คืออันนี้สีเขียวนะครับ จากนั้นมาที่ RGB MINI+ ครับ กดปุ่มเซตครับ แล้วก็กดไปที่หัวข้อ PIP ครับ ตรงนี้ให้ทำการเลือกให้เป็น B ก่อนนะครับ โดยการกดปุ่มทางซ้ายนะ ตรงนี้จะเป็นการเลือกกล้องที่เราจะเอาทำการเจาะนะครับ ก็คือตอนนี้เป็นกล้องที่ 2 ครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยน background ให้กดปุ่ม ทางด้านซ้ายให้เปลี่ยนเป็น A ก่อน สามารถกดเปลี่ยน background ได้ทันที ถ้าเจาะสีได้ไม่เนียน เราสามารถเข้าไปปรับแต่งในโปรแกรมเพิ่มเติมได้นะครับ